ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับสวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มาชวนดูธรรมชาติของ ผิวพระ หลวงพ่อเงิน พิมพ์ซุ้มกอ ต้องบอกว่า พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ แปลกตามากๆ เพราะว่า ยังไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับ ยังไม่เคยผ่านตา เมื่อก่อนนี้ก็เคย โพสต์ถามเพื่อนๆนักสะสม ในกลุ่ม พระหลวงพ่อเงิน ก็ยังไม่เห็นมีใครตอบมาว่า มีกันบ้างไหมมีสะสมบ้างไหม ก็ เรามาลอง วิเคราะห์ไปด้วยกัน ว่าหลวงพ่อเงินพิมพ์นี้ เป็น พระที่ทำขึ้นใหม่หรือว่าเป็น พระเก่าได้อายุ เรามาลองเรามาลองดูกัน แต่ผมเอง เมื่อก่อนที่ดูกล้อง สิบ เอ็กซ์ ก็ ก็ไม่มั่นใจ ก็ว่า ไม่มีตัวอย่างให้ดูการเห็น ตามุ้งรากผักชีแบบนี้ ถูกทางหรือเปล่า เพียงแต่ว่าพอเข้ากล้องกำลังขยายสูง สิ่งที่ได้เห็น มันทำให้รู้สึกว่า พระองค์นี้ มีความเก่า พระมีอายุ เนี่ยครับ เห็นผิวไฟเห็นเม็ดแร่ที่ ที่ฝังอยู่ที่ผิวพระไหมครับ คืออย่างที่ผมเคยพูดไว้ ของที่เราไม่เคยเห็นไม่ได้หมายความว่า ของนั้นไม่มีอยู่จริง คือผมอยากให้นักสะสมคิดถึงคำนี้ไว้ครับแล้วก็ ใช้เรื่องของธรรมชาติ มาตัดสิน เรื่องของอายุพระ นะครับถ้าบอกว่าเก๊เก่าผมว่าถ้าทำได้แบบนี้ น่าจะทำพิมพ์อื่น น่าจะขายง่ายกว่านะครับทำในเชิงพาณิชย์ผมว่าไปทางนั้นจะง่ายกว่ามาทำพิมพ์ที่แตกต่างขายยากครับ แต่ถ้าสามารถทำธรรมชาติได้แบบนี้โอ้ ยากครับ นี่ฮะดูธรรมชาติ ถ้าทำได้ขนาดนี้นะครับไปทำพิมพ์นิยมไปทำพิมพ์ขี้ตาจะง่ายกว่า คือสำหรับผมผมใช้เรื่องของธรรมชาติที่ผิวพระนะครับเรื่องของสนิม เรื่องของการดูเม็ดแร่เรื่องของการดูความเหี่ยวย่นตามซอก มาใช้ พิจารณามาใช้วิเคราะห์ เนี่ยครับอยากให้ ท่านลองลองมองดูตามซอกอย่างที่ผมว่า เนี่ยความเหี่ยวย่นมันจะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็มีเม็ดแร่ที่ฝังอยู่ เราเห็นเม็ดแร่แบบนี้คือเป็นการ หล่อพระแบบโบราณ เป็นการจุ่มทาดินนวล นะครับซึ่งผมอธิบายไว้ใน คลิปของ หลวงพ่อไปวัดกำแพงละเอียดแล้วนะครับไม่ขอลงรายละเอียดละ ใครสนใจเพิ่มเติมก็ลองไปค้นฟังดูตรงนู้นนะครับ นี่ฮะลองเห็นความเหี่ยวย่นเราเห็น เม็ดแร่ที่ฝังอยู่แบบนี้ไหมครับ ผม นำพระ ที่มีอายุการสร้างไม่มากนะครับไม่มาส่องพระเนี่ยก็เห็นความเรียบตึงจะไม่เห็นความเหี่ยวย่นแบบนี้ตามซอก ไว้มีโอกาสจะเอาพระที่ อายุไม่มากเนี่ยครับมาส่องเปรียบเทียบให้ดู ที่ผมเคยเอาคลิป ทำคลิป สนิมเหล็ก มาเปรียบเทียบกับ พระเนื้อทองผสมที่มีสนิมยากๆนะครับว่า โลหะที่ เป็นสนิมยากเมื่อการเวลาผ่านไปเนี่ยสนิมเขาเป็นยังไง เทียบกับเหล็กซึ่งเกิดสนิมได้ง่าย มีความใกล้เคียงมีจุดไหนที่สามารถช่วยให้เราวิเคราะห์อายุพระ ได้บ้างนะครับ คือแบบนี้ต้องมี สี่สิบ ปีอัพล่ะครับเพราะว่าถ้าเทียบจาก ของหลวงพ่อโตวัดบางพลีเนี่ยนะครับมีแบบนี้เนี่ยก็ต้องมี สี่สิบ ปีขึ้นแล้ว เพียงแต่ว่าพิมพ์ซุ้มกอองค์นี้ ด้านหลังเขียนว่า สองสี่ ห้าเก้า เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่ครับด้านหลังเขียนว่าสอง สี่ ห้า แล้วก็เก้า หรือท่านลองดู ภาพนิ่งที่ผมจะ นำมาวางเพื่อเปรียบเทียบ ผมให้ดูเม็ดแร่ นะครับเห็นสีสันวรรณะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูจุดที่มี สนิมแดงๆงอกขึ้นเกิดขึ้น นะครับบางท่านเรียกว่าสาแดงๆเกิดขึ้นที่ที่ขอบ นี่ครับเห็น สนิมแดงๆเห็นสาแดงๆที่ขึ้นมาไหมครับ จะกระจายทั่ว รอยตะไบที่ขอบ เท่าที่ผมดูเปรียบเทียบกับ พระอื่นๆที่ คนละที่คนละทางกันเลยลักษณะรอยตะไบนะครับจะมีความเหี่ยวลักษณะแบบนี้ แทบทั้งนั้นนะฮะในตัวในตัวร่องตะไบ แต่ว่านี้จะเห็นเม็ดสาแดงๆเกิดขึ้นไหมครับไม่ได้เป็นปื้นเห็นไหมฮะ จะเกิดขึ้นกระจายตัวอยู่ นะมีเห็นแดงๆส้มๆน้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมฮะกระจายอยู่ตามร่อง นะครับภาพนี้ชัดเลยเห็นไหมฮะ ถ้าใครอยากดูสาแดงๆที่ไม่เป็นธรรมชาติลองเข้าไปดูคลิป หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมแปดองค์นะครับองค์ที่แปด จะไม่ได้ขึ้นแบบนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้คือ ดูธรรมชาติ ดูง่ายครับดู ดูแล้วไม่ไม่ไม่สงสัย นะครับดูความเป็นธรรมชาติ เราเห็นแบบนี้เราเราสบายใจ มาดูอีกฝั่งนึงนะครับ เนี่ยครับเห็น เห็นคราบส้มๆที่เกิดขึ้นไหมครับ ดูดีดูเป็นธรรมชาติ สำหรับผมผม ผมไม่ได้มองว่าเป็นพระที่ทำขึ้นมา เป็นพระทำ ของเล่นอะไรแบบนั้นผมผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่า จะทำนี้ไม่ได้ทำง่าย ทำต้องทำพิมพ์สองชิ้นประกบ เสียเวลาถ้าพูดถึงว่าจะทำในเชิงพาณิชย์ เขาไม่ทำพิมพ์แบบนี้ออกมาแล้วฮะเพราะว่า ทำน้ำขายยาก องค์นี้ไปตรวจด้วยเครื่องฟิชเชอร์เครื่องละสองล้านกว่าบาทนะครับได้เปอร์เซ็นต์ทองแดงหกสิบเอ็ด ได้สังกะสีสามสิบหก แต่ว่ามีดีบุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีนิกเกิล มีตะกั่ว มีเหล็ก แล้วก็ มีตรวจเจอเรื่องของเงิน แล้วก็ พาราเดียมนิดหน่อย ที่ผมบอกว่าการเจอธาตุที่มี ราคาแพงกว่าทองคำเนี่ยมันทำให้รู้สึกรู้สึกดี สบายใจ นี่ฮะเห็นเห็นเดี๋ยวดูด้านบนเนี่ยครับ นี่ครับเราเห็นแบบนี้เรา เรารู้สึกดีเรารู้สึกเห็นธรรมชาติที่ผิวพระ เราเกิดไม่ทัน วาระการจัดสร้าง ที่มาบางอย่างก็ ก็ต้องฟังแล้วก็ต้องต้องคิดตามไปด้วยว่าเรื่องจริง หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ เล่าลือกันมา คือคือผมไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าผมจะมองข้ามเรื่องของ คำบอกเล่าแบบนั้นนะเพียงแต่ว่าเราใช้ใช้ประกอบกัน แต่สิ่งที่ หลอกกันไม่ได้คือธรรมชาติของผิวพระ พระหลวงพ่อเงินเป็นที่นิยมนะครับสร้างกันเยอะมาก เพราะฉะนั้น เราคงต้องใช้ หลักการหลายอย่างประกอบกัน แต่อย่างน้อยที่สุด ถ้าเราเห็นธรรมชาติแล้วเราประเมินได้ว่า พระมีความเก่า มันก็น่าจะดีกว่าการที่เราใช้จุดตายเพียงอย่างเดียว เพราะว่า ยุคนี้สมัยนี้การจะทำ ตำหนิจุดตายมัน มันไม่ได้ยาก แต่ธรรมชาติแบบนี้ต่างหากครับที่ ทำกันไม่ได้ นะครับก็ ผมจะทิ้งเรื่องของตัว ผลตรวจของเครื่องฟิชเชอร์ ไว้ให้ดูด้วย ในขณะเดียวกันท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับยัง ยังคงขอเอา ธรรมชาติของสนิมเหล็ก เอาไว้ท้ายคลิป เผื่อให้ท่านที่เพิ่งเข้ามาดู คลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับจะได้จะได้เห็น ธรรมชาติของสนิมเหล็ก นะครับท่านที่ดูแล้วเคยผ่านตามมาแล้วก็ ก็ผ่านไปนะครับเพียงแต่อยากให้ หลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามาดู นะครับศึกษาธรรมชาติของสนิมเหล็กท่านจะได้มีแนวทางไป ไปดูพระนะครับไปศึกษา พระที่มีอายุ นะครับ นี่ฮะความเหี่ยวย่นที่ผมบอก ลายตามมุ้งรากผักชี มันดูง่ายนี่ฮะเห็นสาแดงๆสนิมแทรกซึมขึ้นมา ความเป็นธรรมชาติอยากให้นักสะสมลอง ลองนำไปใช้ นะครับลองไปใช้เป็นตัว ศึกษาพระร่วมด้วย นะครับส่วนท่านที่มีความรู้ แม่นตำหนิพิมพ์แม่นจุดตายอันนั้นก็ว่ากันไป นะเพียงแต่ว่าถ้าท่านแม่นจุดตายก็อยากขอให้ ท่านลอง เอาเรื่องของธรรมชาติเข้าไปร่วมด้วย ถ้าท่านมีสองอย่างนี้ท่านสบายใจ ในขณะเดียวกันถ้าในเชิงพาณิชย์ ก็ว่ากันไปนะครับแต่ในเชิงนักสะสม ผมว่าแบบนี้ ไม่เสียหายหรอกครับยังไงท่านได้พระ เก่าพระมีอายุแน่นอน ก็วันนี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ในเบื้องต้นนะครับผมมี เหล็กอะไรบางอย่างเนี่ยแหละฮะ แต่ว่าที่เอามาให้ดูวันนี้คืออยากให้เห็นธรรมชาติ ธรรมชาติของสนิม นะครับตัวนี้แม่เหล็กดูดติดผมเอาเอาแม่เหล็กมาดูดก้อนนี้แล้วนะครับมันก็มันก็ติดนะครับมันคือเหล็ก แน่ๆล่ะ ที่เอามาให้ดูคือนะครับใช้เวลาตรงนี้หน่อยนึงคืออยากให้เห็นธรรมชาติ ธรรมชาติของการเกิดสนิม นะครับผมทำภาพนิ่งมา มามาวางไว้ให้ดูเทียบด้วยนะครับต้นคลิปลองดู นะครับมันคือก้อนเหล็ก ที่เกิดสนิมนะครับอายุไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันเป็นเหล็กมันเกิดสนิมง่ายนะครับแต่อยากให้เห็นนี่ฮะ สีส้มอมน้ำตาล นะครับ นะฮะแล้วก็รอยไม่เรียบรอยขรุขระนะครับแบบนี้นี่ครับนี่ธรรมชาติ ธรรมชาติของก้อนเหล็กก้อนนี้ครับซึ่งซึ่งอายุเนี่ยไม่แน่ใจ นะครับแต่อยากให้เห็นจุดน้ำตาลจุดนี่ฮะอยากให้เห็นธรรมชาติของของสนิมเหล็กนะฮะการเกิดสนิมมันค่อนข้างชัดนะฮะเรื่องของสนิมก็เลยเอาเอาตัวนี้มาให้ดูใช้เวลาตรงนี้นิดนึง นะครับเดี๋ยวพลิกพลิกให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ นี่ฮะดูสีดิครับ สีส้มนะครับแล้วก็ดูความไม่เรียบตรงนี้ฮะ อยากเห็นสนิมตรงนี้หน่อยนึงนะครับเลยเลยขออนุญาตเอาเอาเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องมานะครับแต่เอามาให้ดูนิดนึงนะครับ ไม่ได้มี น้ำไม่ได้เปียกน้ำอะไรนะฮะแต่ว่าเห็นไหมฮะสนิมเขามีความมันมีความ นี่อยู่ในตัวเขาเห็นไหมฮะ นะสีส้ม แกมน้ำตาลแบบนี้อยากให้เห็น นะครับธรรมชาติเป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวผมมีอีกชิ้นหนึ่งให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นเหล็กเส้น นะครับที่มันผุแล้ว นะตอนแรกผมผมแนะนำให้ท่านลองไปหาตะปูเก่าๆมาดู แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ไม่ไม่สะดวกที่จะไปหาตะปูเก่าๆผุๆมาดู นะครับพอดีไปเจอเหล็กเส้นที่มันผุอยู่ข้างบ้านเลยเลยเลยขอ อนุญาตเอาตรงนี้มาให้ดูกัน นิดนึงนะครับ เนี่ยฮะเห็นธรรมชาติของของสนิมเขาไหมฮะ อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเอาหยิบเหล็กเส้นที่ผุๆนะฮะมามาให้ดู นะครับหยิบมาให้ดูเลยเนี่ยฮะไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้เช็ดไม่ได้อะไรเลยด้วยฮะ เห็นสีน้ำตาล แกมส้มตัวนี้ไหมครับเห็นเข้มๆเนี่ยฮะเห็นผิวที่ ที่ไม่เรียบตรงนี้ไหมครับ เนี่ยครับ ผมทำคลิปของ หลวงพ่อโตวัดบางพลีไว้นะครับพระสี่สิบปีมีสนิมสีส้มคล้ายๆแบบนี้ถ้าลองไปหาดูนะครับ หรือหลวงพ่อไปนะหลวงพ่อไปพิมพ์เสมาใหญ่ นะพระที่ถกเถียงกันมีหรือไม่มีนะครับแต่ว่า ผิวผิวพระ นะครับพิมพ์เสมาใหญ่ นะครับสีสันมันน่าจะประมาณนี้ฮะเนี่ย จะประมาณเหมือนตัวอย่าง ลวด เหล็กที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยฮะท่านท่านถ้าท่านสนใจนะครับลองไปหาดูเพิ่มเติม นะครับ ผมผมแค่อยากให้ให้ท่านเห็นธรรมชาตินะครับเลยเลยขออนุญาตเอาเอาตรงนี้มาให้ดูธรรมชาติของของลวด นะฮะอันนี้เป็นสนิมตั้งแต่เมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ว่าอย่างว่านะครับเป็นเหล็กเพราะฉะนั้นการเกิดออกไซด์การเกิดสนิมมันเกิดง่ายกว่า นะครับพระหลวงพ่อเงินหลวง พ่อไปอย่างนี้นะครับเป็น ทองแดงเป็นสังกะสีเป็นดีบุก เป็นตะกั่วมันเกิดสนิมยากนะครับแต่ว่าทำไมมันถึงมีสนิมล่ะ นะครับมันมีสนิมที่คราบ ขี้เบ้านะครับเม็ดแร่ ที่มากับดินนวลนั่นแหละฮะมันเกิดสนิมตรงนั้น นะฮะเดี๋ยวเราเราไปดูกัน นะครับหรือใครถ้าสนใจเพิ่มเติมลงไปดูคลิปที่ผมทำไว้นะครับมี ดูกันยาวๆเลยนะครับว่างแล้วค่อยเข้าไปดูนะครับ มีคลิปหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม มีสองคลิปนะครับคลิปหนึ่งมีแปดองค์อีกคลิปหนึ่งมีห้าองค์ดูกันยาวๆไปเลยครับค่อยๆดูไป